สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนเกมที่ สี่ ประจำเช้าวันจันทร์ที่ ห้า กันยายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่โอซาซูน่าเปิดบ้านเฉือนเอาชนะไลโยบายกาโน สองหนึ่ง แอตเลติกบิลบาก็แพ้ให้กับเอสปันยอล ศูนย์หนึ่ง บีริวถล่มเอลเช่ไป สี่ศูนย์ บาเลนเซียก็ไล่ถล่มเกตาเฟ่ไป ห้าหนึ่ง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ย อันดับหนึ่งยังคงเป็นเรอัลมาดริดที่เก็บไป สิบสอง คะแนนเต็ม อันดับสองกับสามเป็นบาร์ซ่าแล้วก็บียาร์เรอัลมีทีมละสิบ อันดับสี่กับห้าเบติสกับโอซาซูน่าเก็บไปทีมละเก้า อันดับหกถึงอันดับที่เก้าฮะมีบิลเบาแอตมาดริดเซลตาโซเซดาดมีทีมละเจ็ด ในขณะที่โซนท้ายตารางฮะอันดับสิบหกถึงสิบเก้ามีเซบีย่าบายาโดลิดเอลเช่เกตาเฟ่มีทีมละหนึ่งแล้วก็บวยเป็นกาดิสที่แพ้รวดยังไม่มีคะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นยาโกแอสพาร์แล้วก็เลวันดอฟสกี้ที่ซัดไปคนละห้าประตู และส่งท้ายกันที่โปรแกรมในคืนวันจันทร์นี้ยังเหลืออีกหนึ่งคู่นะฮะบายาโดลิดจะเปิดบ้านเจออัลเมเรีย